สวัสดีค่ะ พบกับพยาบาลใบเฟิร์น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่ทำความรู้จักกับโรคระบบทางเดินหายใจที่มักจะเกิดขึ้นในเด็กกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะ ว่าเด็กหายใจเร็ว หายใจลำบาก เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา หรือปอดอักเสบกันแน่ วันนี้เราจะพาไปรู้จักโรคปอดอักเสบในเด็ก ให้เข้าใจง่ายภายใน สาม นาทีกันค่ะ โรคปอดอักเสบในเด็กคืออะไร ปอดอักเสบหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่า ปอดบวม หมายถึงการติดเชื้อในถุงลมปอดพบได้ในเด็กเล็ก โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี สาเหตุอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เช่น อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ โควิด สิบเก้า หรือติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ อาการที่พบบ่อยในเด็กที่เป็นโรคปอดอักเสบได้แก่ ไข้สูง ไอหายใจเร็ว หายใจลำบาก มีเสียงคลืดคลาด ปีกจมูกบาน ที่สำคัญ อาจหายใจเหนื่อยจนหน้าอกบุ๋มได้ค่ะ ต่อไปพยาบาลใบเฟิร์นจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูตัวอย่างวิดีโอ การหายใจผิดปกติที่ควรรีบพามาตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ การวินิจฉัยและการรักษาโรคปอดอักเสบในเด็ก คุณหมอจะวินิจฉัยโดยดูจากอาการร่วมกับฟังเสียงปอด และใช้ภาพถ่ายเอ็กซเรย์ปอดค่ะ ส่วนการรักษานั้นจะรักษาตามอาการ เน้นให้ดื่มน้ำมากๆ และนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ แต่ในรายที่อาการรุนแรง อาจต้องนอนโรงพยาบาลพ่นยาให้น้ำเกลือ และใส่ท่อออกซิเจนค่ะ ต่อไปนี้พยาบาลใบเฟิร์นจะพาไปรู้จักกับวิธีป้องกันการเกิดโรคปอดอักเสบในเด็กค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ดูแลสุขอนามัย หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ ไม่พาเด็กไปสถานที่แออัด ถ้าไม่จำเป็น ให้เด็กกินนมแม่อย่างน้อย หก เดือนแรก เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ ฉีดวัคซีนให้ครบตามวัย รวมถึงวัคซีนเสริมต่างๆ เช่น ไข้หวัดใหญ่ และ ไอ พี ดี ค่ะ สุดท้ายนี้พยาบาลใบเฟิร์นขอย้ำว่าปอดอักเสบรักษาได้ ถ้ารู้ทันสัญญาณเตือนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือดูคลิปสุขภาพเด็กเรื่องอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster.